หาปลาข่อนก่อนพี่น้องนี่ ปลาข่อนน้ำ ปลาข่อน ปลาข่อน ปลาข่อนก่อน ปลาซิวข่อนเด้อพี่น้อง เอ้ย คือบ่ให้จับ โอ้ย ปลาขาวมน จับให้เบิ่ง เอาทางนี้ก่อนสั่น พอได้หมกอยู่ มา จับปลาก่อน ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ปลาซิว ปลาซิว
มาจับ มาจับอันปลาข่อนพี่น้อง ได้บักหลายหนึ่ง
ยกขึ้นได้เลย
โอ้ พี่ พี่ พี่
เดี๋ยวแม่เก็บก็ได้บ้างมั้ย
ครับแม่ พี่ อยู่หุ่นบักหลายหนึ่งพี่น้อง
โอ้
แม่ แม่ครับ แม่
มีหอดหัวกบ กบมันมาไข่ นี่หัวกบก็มีพี่น้องเพื่อนๆ
นี่เด็กไข่มัน พี่น้องนี่ ไข่มันพี่น้องนี่
โอ้ย ฝน
นี่ปลาซิว ปลาซิว
ฝนทิ้งช่วงแล้ว
ไปไปไป ใส่ละเสียนี่เด้ มันสิหนีไปใส่
โอ้ย ไก่น้ำสาเนาะ ไก่น้ำสาเก็บเอาก่อน เพื่อไปปล่อยลงน้ำสา
แม่ปลาค่อบ่นี่
ลูกออด ลูกออด
โอ้
ลูกออด นี่บักหลาย หัวกบ หัวกบ
อยู่พุ่นกะเหลืออยู่ครับพี่น้อง เหลือไปอันเฮ็ดกินอยู่บ่น้องมื้อนี้
มีหัวกุ้งหน่อย
ฮะ
กุ้งหน่อยก็มี
กุ้งหน่อย
นี่เก็บเอาหัวตัวหน่อยก็สิเก็บเอาก่อนไปปล่อยสาก่อน
นี่พี่น้อง เอ้ย หลายหลาย พี่ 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 หลายแฮงพี่น้อง โอ้ย หลาย โอ้ แม่ปลาหน่อยก็มี นี่พี่น้องเอ้ย ปลาหน่อย ปลาหน่อย
หัวกบที่สิต้นสาดมัน
มันมีแม่มาเลี้ยง
เพื่อกินไว้น้ำสา
ปลายังไง ปลายังแม่
โอ้ย ตาย อันนี้เลย เนี่ย โอ้ย ก่อนมื้อเสาร์บกพอดี น้ำเอ้ย
นี่ครับพี่น้อง ลูกปลาครับพี่น้อง ปลาข่อน ปลาซิวข่อน หลายอย่างพี่น้อง จับแล้ว
แหน่ มาพี้เบิ่ง มาพี้เบิ่ง แหน่ จักหยังดอกเว้ย นั่น บ่เห็นดอก บัดว่าให้อยู่เทิงๆ ก็บ่อยู่เว้ย โอ๊ย จักอีหยัง สวิงก็น้อยๆ จะกอดอยู่